ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับเหมือนเดิมเลยนะวันนี้มี PPV นะครับบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะหรือว่ารถคุกกี้นั่นเองนะครับ ที่เขาเรียกว่าคุกกี้ก็เพราะว่ารถนะครับ ต้องบอกว่าเขาเรียกว่ารถคุกกี้เสี่ยงทายนะครับคือไม่รู้ว่าใครจะขับดีขับไม่ดีนะครับแต่วันนี้นะครับผมมีรถสวยๆทั้ง3คันมานำเสนอนะครับ มีทั้งรถฝากขายนะครับแล้วก็รถของบริษัทเพชรยนต์เองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นพี่ใหญ่สาย PPV ที่น่าใช้ที่สุดในยุคนี้เลยนะครับตีแตกทุกแบรนด์นะครับเจอ Fortuner เข้าไปนะครับ รถ PPV ค่ายอื่นนะครับกระจุยหมดนะครับ ราคาน่าคบนะครับออปชั่นจัดเต็มนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสมรรถนะดีนะครับวิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายเลยและเครื่องยนต์มี2ขนาดให้เลือกใช้นะครับมี 2.4 ลิตรและ 2.8 ลิตรนะครับ มีทั้งขับ2และขับ4นะครับ ต้องบอกว่าเป็น PPV ที่สุดคุ้มที่สุดแล้วนะครับ สำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะครับในตัว Fortuner Legender ตัวใหม่หรือว่าจะเป็นตัว GR Sport นะครับผมก็ อยากนำเสนอทั้ง3คันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะครับราคาประหยัด ต่างกันไปเกือบประมาณ 700,000 ไล่ลำดับนะครับ 700,000 ก็เป็นตัวที่ท็อปสุดเลยตอนนี้ก็จะเป็น 1.9 ล้านเนาะ 1.9 ล้าน 7 นะครับแต่ตอนนี้ทั้ง3คันนะครับ คันนี้ 1,700,000 นะครับคันนั้น 1,300,000 คันนั้น 1,300,000 นะครับ ก็ราคาประหยัดกว่าตัวโฉมปัจจุบันไปได้หลายแสนนะครับสามารถเก็บเงินไว้ลงทุนได้เลยนะครับ คือตัวเครื่องยนต์ หรือว่า body part อะไรต่างๆนะจะเหมือนกันนะครับหมดเลยนะครับ คือจะต่างกันแค่ชุดช่วงล่างนะครับตัวที่เป็น GR Sport หรือเป็น TRD นะครับก็จะมีชุดช่วงล่าง เฉพาะทางของเขานะครับยังไงผมก็ต้องฝาก2คัน3คันนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อไว้เป็นทางเลือกนะบางทีลูกค้ากำลังตัดสินใจจะเลือกรถ PPV ไว้ใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยนะครับทั้ง3คันที่ผมนำเสนอวันนี้นะสวยสุดจริงๆนะครับ เป็นขับ4 2คันนะครับแล้วก็เป็นตัวขับ2 1คันนะครับมีทั้งเครื่อง 2.8 และ 2.4 นะครับให้ท่านผู้ชมได้เลือกชมนะครับ คันสีขาวด้านซ้ายสุดนี้คันนี้ก็เป็นรถจริงๆเป็นรถฝากขายนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับเป็นเครื่อง 2.8 เป็น TRD Sport นะครับคันนี้เป็นตัวขับ2ถ้าจะไม่ผิดนะครับ คันนี้เลขไมล์ 59,000 กิโลนะครับ 1,280,000 บาทนะครับเป็นตัว TRD Sport Evo นะครับ Black Top สวยๆเลยสีขาวมุกนะครับ ก็ต้องบอกว่ายังเป็นโฉมที่น่าใช้นะครับไอตัว Black Top เนี่ย ชุดที่ต่างจากตรงอื่นเลยนะครับคือกันชนด้านหน้านะครับกันชนด้านหน้าอันเห็นจะเห็นได้ว่า2คันนี้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นตัว TRD เหมือนกันแต่คันขวาคันนี้มันเป็น TRD Black Top Auto 4 Wheel นะครับคันนี้เป็น TRD 2.8 ธรรมดานะครับ ส่วนคันขวามือสุดคันนี้เป็นตัว Sigma 4 นะครับเป็นปี 18 ราคา 1,70,000 เท่านั้นเองนะครับคันนี้นะ ชุดกันชนด้านหน้าจะไม่เหมือนกันนะครับความแตกต่างมองเห็นได้ชัดเลยนะครับ เนี่ยครับมันจะมีความต่างตรงช่วงกันชนอยู่นะครับก็เนี่ยใครสนใจนะครับในตัว PPV นะครับเหมือนที่ผมแนะนำไปตอนต้นเนาะก็ ราคาประหยัดกว่าหลายแสนเลยนะครับ ลองพิจารณาดูกันอีกทีนึงเนาะใครจะซื้อรถใหม่นะครับ ก็อยากให้ลองเลือก 2-3 คันนี้ดูนะครับเรามีโฉม All New เนี่ยผมมีทั้งหมด5คันนะครับ มีสีดำด้วยนะเนาะ สำหรับตัว TRD Sport Evo นะครับมีทั้งขับ2ขับ4นะซ้ายสุด เป็นตัวขับ2นะครับ 2.8 TRD Sport Evo คันกลางนะครับเป็นตัวขับ4 2.8 Sport Evo Sigma 4นะครับแล้วก็คันสีเทาคันนี้นะ เป็นตัว Sigma 4 เช่นกันปี 2018 นะครับตัวรถทั้ง3คันเป็นปี 18 หมดเลยนะแต่คันนี้จะเป็นรุ่นแบบ normal นะครับเป็น Sigma 4 ก็ราคาก็จะต่ำกว่าเพื่อนนะ 1,079,000 บาทนะครับรถเพิ่งเข้ามานะ สวยๆนะครับสำหรับ PPV ทั้ง3คันคันนี้นะ สีบอลนะครับก็ไม่ใช่ไม่สวยนะเป็นรถสวยสภาพเดิมนะครับตัว TRD ก็จะพิเศษกว่าเขาเพื่อนหน่อยนะครับ ตัวสีบอลคันนี้ก็ไฟหน้าอะไรก็เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันหมดนะครับแต่คันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กแบบเป็นตัวกลางนะครับเป็นแม็ก two-tone นะครับ เป็นสีเทาปัดหน้าเงามานะครับแล้วก็เป็นดิสเบรก จาน320นะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับแต่คันนี้ชุดช่วงล่างนะครับก็ยังเป็นของ เดิมๆนะครับเป็นคอยสปริงเดิมคานเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับไม่มีตัดแต่งตัวถังนะคันนี้ก็เป็นยางเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับ เป็นยางให้อารมณ์เหมือนเป็นยาง mud terrain นะครับอาจจะมีเสียงดังนิดนึงเวลาขับขี่นะครับ แต่ตัวสีนี่ต้องบอกเลยว่าสีนี้เดิมทั้งคันนะครับกระจกสีบานนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มนี่จะเหมือนมีประหลอดมาด้วยนะมันจะ แสงมันจะสะท้อนนิดนึงนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับตรงปลายกระจกมีไฟเลี้ยวเนาะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับคันนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะครับ ยังไงก็ต้อง ฝากท่านผู้ชมไว้ตัดสินใจนะครับมี3คัน4คันเลยนะตอนนี้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ นี่นะครับตรงด้านท้ายนี่เหมือนกันหมดเลยนะมีสปอยเลอร์หมดเลย นะครับ ก็จะต่างกันที่ชุดกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็ ตัวช่วงล่างนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับเป็นสีเทานะครับ เป็นตัว Sigma 4 นะครับไฟเบรกตรงที่3มีสปอยเลอร์สวยๆนะครับคีปชาร์กด้านบนนะครับ ตัวสีเทาก็จะเป็นหลังคาสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่เป็นสีขาวนี้เป็นตัว Black Top นะครับหลังคา wrap สีดำมานะครับทั้ง2คันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นตัว Sigma 4 โลโก้ทุกจุดอยู่ครบหมดเลยนะครับ Toyota K Motor นะครับ Sigma 4 ก็เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับไฟเบรกเป็น LED นะครับ ดวงไฟเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีคาดหลังเป็นโลโก้ Fortuner นะครับ พร้อมโลโก้ Toyota นะอันนี้เป็น 2.8 รถมาจาก K Motor นะครับคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เหมือนเดิมเลยสะดวกสบายมาก PPV สมัยนี้นะครับ นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะสะอาดนะครับ ตัว Sigma 4 นะครับ เบาะจะเป็นสีนี้นะ มันจะออกเหลืองๆไข่ๆนิดนึงนะครับ มันจะเป็นเฉพาะในตัว Sigma 4 นะ แต่พอเป็น TRD จะเป็นสีดำแดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันจ่าๆนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ดูน็อตอะไรต่างๆนะ เดิมหมดทุกจุดนะครับ เม็ด robot เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ราคา 179,000 บาทนะครับ คันนี้นะ ดูเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยนะครับค้ำโช้คขนาดใหญ่นะ เป็นค้ำโช้คไฟฟ้านะครับ สวยงามนะครับคันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์นะครับ PPV ไปใช้งานนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อในตัว Legender หรือ TRD GR อะไรต่างๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองเข้ามาดู กับบริษัทเพชรยนต์ของเราได้ก่อนนะครับ รถเดิมๆนะครับ รถสวยๆนะครับ สภาพนี่ต้องบอกว่าน้องๆป้ายแดงนะครับ ส่วนใหญ่รถที่เข้ามาจะเป็นรถหน่วยงานราชการปลดระวางมานะครับ ตัวรถก็จะได้ รับการ maintenance อย่างถูกต้องนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เครื่องมือแม่แรงนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อาจจะมีคราบลายฝุ่นบ้างนิดหน่อยนะครับ ตัวเบาะก็พับเก็บแขวนเรียบร้อยนะครับ ตรงฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เราก็สามารถกดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ คันสีเทานะครับ ราคา 179,000 บาทนะครับผมแจ้งราคาผิดไหมเดี๋ยวผมไปแอบดูก่อนนะครับ เดี๋ยวงานเข้า โอเค 179,000 บาทนะครับ เลขไมล์นะครับ 111,269 กิโลนะครับพวงมาลัยเป็น full multifunction นะครับ เป็น full multifunction เลยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีระบบ ปรับเปลี่ยนตรงหน้าจอตรงกลางนะครับ มีเกียร์ paddle shift มาให้มีบวกลบนะครับสองฝั่ง คันนี้ตัวไฟก็เป็นออโต้แล้วนะครับ เป็นออโต้แล้ว เปิดปิดอัตโนมัติแน่นอนนะครับ และมีระบบ cruise control มาให้นะครับ ใช้งานง่ายมากของ Toyota นะ10 ปีเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นตัว cruise control เขายังคงความให้อารมณ์แบบดิบเถื่อนอยู่นะครับ คันนี้ก็มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะครับ Engine Start เป็น Push Start นั่นเองนะครับ คอนโซลด้านบนหุ้มด้วยหนังแท้สวยๆเลยนะครับ หน้าจอวิทยุนี่ต้องบอกเลยว่าแต่ที่ผมบอกว่ามันจะอยู่ในตัวท็อปที่สุดของรุ่นนะหน้าจอก็เป็น Android นะครับ เป็นจอ Toyota แท้เลยนะครับ Bluetooth USB CD Navigator อะไรต่างๆ มีให้หมดนะครับ ตัว Air ก็เป็น Air Auto นะครับ เป็น Air Auto ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกสบายนะ เราขึ้นมาเรากดแค่ Auto นะครับ เวลาจะลงก็ Off แค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มลงทางลาดชันนะครับ ตรงนี้เป็นเกียร์นะครับ มีเกียร์มีทั้ง เนี่ย High 2 High 4 นะครับ แล้วก็ 4 Low นะครับ ตรงเนี้ย มันเข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันรถไม่ได้สตาร์ทไม่อยากหมุนเดี๋ยวมีปัญหา อันนี้ก็คือวิ่งปกติ อันนี้ก็เป็น High 4 ก็คือสามารถใช้ความเร็วได้ถึงประมาณ 100 ถึง 120 รถมันจะถ่ายเทกำลังไปทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ แต่พอเป็น Low 4 เนี่ย ความเร็วมันจะต้องความเร็วต่ำจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อรถหยุดนิ่งนะครับ ตรงนี้สามารถขับไปแล้วแล้วเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตรงนี้ แต่อันนี้ต้องให้รถหยุดนิ่งอยู่นะครับ ต้องบอกว่าสวยงามนะครับคอนโซลอะไรต่างๆนะครับ ตัวเป็นเนี่ยตัว Sigma 4 สังเกตได้จะเป็นสีนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังแท้นะครับ สวยๆนะครับ ตัวคันเกียร์ตรงนี้ครอบเลยก็เป็นลายไม้นะครับ สวยๆเลยไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะ ไม่มีขีดข่วนนะครับ ตัดด้วยสีเทา เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับ เครื่อง 2.8 ลิตรนะครับ ก็ขุมกำลังเหลือๆเลยเนาะ คันนี้ก็มาพร้อมโหมด Eco Mode และ Power Mode เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีปุ่ม VSC หรือ Traction Control นะครับ แล้วมี Auto Start มาให้ด้วย บางทีเราติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย เหยียบเบรกปุ๊บเครื่องยนต์ดับ แต่แอร์ทำงานปกติพอเราแตะคันเร่งหนึ่งทีปุ๊บเครื่องยนต์ก็ทำงานเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดได้นะครับ สวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะตัว Sigma 4 สีเทานะครับ ราคา 179,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าสวยสุดคุ้มนะครับ นี่ผมให้ดูเลยนะครับ ผมอาจจะมีการสับกล้องบ่อยหน่อยนะครับ เพราะอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเต็มตานะครับ ว่ารถของเราสวยขนาดไหนนะครับ ตัวรถนะครับใหม่ ๆ เลยนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ดูด้านหลังกันเลยนะครับ กระจกแท้โตโยต้าทุกบานดูนะครับ ภายในห้องโดยสารนะตัวเบาะ Fortuner พับง่ายมากนะครับ สีเบาะสีนี้ก็สวยสวยนะครับ ปกติผมจะเห็นเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆนะสวยแล้วพับง่ายนะครับเบาะ Fortuner เราพับมือเดียวได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี power outlet มาให้นะครับ อยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็พร้อมปลั๊กไฟแบบเต้าแบบเสียบไฟบ้านนะ อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น USB หรือ power outlet นั่นเองนะครับก็นี่ใช้งานง่ายนะครับ คันนี้ 179,000 บาทนะครับสำหรับ Toyota Fortuner ปี 2018 นะครับ เป็นตัว Sigma 4 นะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ถัดมานะครับเป็นตัว TRD Sport Evo Sigma 4 นะครับ Black Top โอ้โห ชื่อยาวมากคันนี้นะ คันนี้ก็ได้มีการ minor change มาใหม่ตรงชุดกันชนด้านหน้าและกระจังหน้านะครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ท็อปสุดเลยนะ เป็นดำด้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ มาพร้อมโลโก้ TRD Sport Evo นะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ นี่นะครับ มีชุดไฟตัดหมอกชุดกันชนนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam นะครับ เดี๋ยวผมแตะหน่อย กล้องน่าจะไม่ชัดละ นี่นะครับ เป็นแบบ bi-beam นะครับ ก็จะมีดวงเล็กๆ 5 จุด และดวงใหญ่โปรเจคเตอร์ แล้วก็มีโลโก้น่ะ bi-beam นะครับ พอเป็นตัว TRD Sport Evo นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือหลังคาเป็นสีดำนะครับ หลังคาเป็นสีดำ ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแม็กขนาดขอบ 20 นะครับ มีโลโก้คำว่า TRD อยู่นะครับ เป็นแม็กขนาดขอบ 20 นะครับ โลโก้ TRD แท้ๆเดิมๆ สวยๆ นะครับ ชุดช่วงล่างก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นของ TRD เองนะครับ คอยสปริงเป็นสีแดงนะครับ ช่วงล่างก็จะหนืดๆกว่าตัวปกตินิดนึงนะครับ ก็ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ รถแบบนี้วิ่งความเร็วสูงได้ดีมากนะครับ หนึบเกาะถนนไม่โยนไม่ย้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยมากจริงๆตัว TRD นะครับ พวกเสาอะไรต่างๆ ก็จะเป็นสีดำเนาะ มีกันสาดเรียบร้อย ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ ส่วนภายในของ TRD นะครับ ก็จะเป็นดำแดงเลยตรงโหมดตรงรุ่นเลยนะครับ Toyota รู้ๆกันอยู่นะครับ TRD Sport Evo นะครับ แผงประตูเป็นดำแดงนะครับ สวยๆนะครับ ตัวรถเดิมๆนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมกระจกไฟฟ้าออโต้4บานนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับออโต้4บานเลยนะ central lock ปรับพับอะไรต่างๆนะครับ ตัว TRD นะครับ เพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้นะ มี tweeter ที่เสา A นะครับ ของ JBL นะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ 90,000 90,000 นิดๆนะเมื่อกี้ นี่นะครับ สวยๆนะครับ คันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัย full multifunction นะครับ หนัง 3 ก้านนะครับ ปุ่ม push start ของเขาเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงนะ นี่ให้อารมณ์สปอร์ตและเห็นได้ชัดแจ่มเลยนะครับ เราสามารถสั่งเปิดท้ายได้จากคอนโซลตรงนี้นะครับ ตามปุ่มตามสัญลักษณ์เลยนะครับ มีระบบ cruise control มาให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็น multifunction มีเกียร์ paddle shift ไฟเป็นออโต้เหมือนในตัว Sigma 4 เมื่อสักครู่นะครับ นี่นะครับ ปุ่มนะครับไม่มีถลอกรถใหม่ๆ สวยๆ เดิมๆนะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจนะครับ เลือกซื้อรถครอบครัวนะครับ ผมอยากให้มองรถมือสองไว้ก่อนนะ รถมือสองสภาพดีนะครับ ผมว่าประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะครับ กับยุคสถานการณ์แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่ต่างไปจากตรงอื่นก็คือหน้าจอนี่นะครับ ในตัว TRD หน้าจอเป็นของ JBL นะครับ JBL เองเลยนะครับ สวยๆนะครับ นี่เป็นจอทัชสกรีนแบบใหม่นะครับ เป็นจอของ JBL เองนะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะ ส่วนตัวแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ เป็นแอร์ออโต้เหมือนกันนะครับ จะเหมือนในตัว Sigma 4 ธรรมดานะครับ ตัว TRD เนี่ย ปุ่มอะไรต่างๆ ยังเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ มันจะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ ที่เป็นของ TRD นะครับ แล้วก็ชุดที่หุ้มคอนโซลตรงนี้นะครับ จะเป็นสีดำตัดสีแดงนะครับ ตัวเรือนไมล์นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาเห็นไหมมันเป็น Kevlar TRD นะครับ แล้วก็ที่ปุ่ม Engine เป็นสีแดง แล้วก็ตัวคันเกียร์ตรงนี้ที่ครอบคันเกียร์ก็จะเป็นเนี่ย Kevlar แบบสวยๆ ผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ว่าใหม่ขนาดไหนนี่นะครับ สวยมากนะครับ เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าให้อารมณ์สปอร์ตสุดๆนะครับสำหรับตัว TRD นะครับ เขาดูแลใจใส่อย่างดีนะครับ ดูแค่ที่หุ้มเบรกมือยังเป็นแบบแดงๆ คือดีไซน์ของเขาเป็นดำแดงดำแดงหมดเลยนะครับ ตัวเบาะอะไรต่างๆ ก็เป็นดำแดงนะครับ ปีกหมอนทรงสปอร์ตเบาะทรงสปอร์ตนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่สวยงามมากนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ นี่นะตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะ คันนี้ราคาเสนอขายเท่าไหร่นะคันนี้เสนอขายเพียง 1,320,000นะครับ ไมล์ 99,000 กิโลนะครับ คันนี้นะครับ1 ล้าน 320,000นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว TRD Black Top Sigma 4 นะครับ เป็น 2.8 นะครับ มาถึงคันสุดท้ายนะครับ คันนี้เป็นตัว TRD Sport Devo ธรรมดานะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะครับ แต่ว่าชุดกันชนด้านหน้าแต่งมานิดนึงนะ เป็นสีแดงๆนะครับ ก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะ ชุดกันชนก็แยกจากตัวธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ช่วงตรงนี้นะ จะไม่เหมือนนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มมาก็ล้อแม็ก เป็นแม็กสีดำขอบ 20 เหมือนเดิมนะครับ ผมว่าจริงๆตัวนี้น่าเล่นนะ เพราะว่ามันเป็น 2.8 ราคา 1,280,000 บาทนะครับ เป็นตัว 2.8 ขับ 2 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าขับ 4 จะเอาไปใช้อะไรนะครับ บางทีคนใช้อยู่ในกรุงเทพเนาะ ขับเคลื่อน 2 ล้อก็สุดๆแล้วนะครับ แต่ใครสายลุยป่าก็ลองเลือก 2 คันก่อนหน้านี้ได้นะครับ ทั้งสีเทาดำนะครับ แล้วก็ สีขาวเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นตัว Sigma 4 ทั้งคู่นะครับ ผมชอบตรงนี้มากเลยกระจกบานนี้ใหญ่มาก เป็นกระจกที่อยู่ที่ มันให้อารมณ์แบบใหญ่ให้ดูแบบเป็นความแบบ PPV ของจริงนะครับ ตัวรถนะครับ มีความแบบถึกและบึกบึนมากนะ ด้านท้ายโลโก้ครบทุกจุดนะ โลโก้ TRD Sport Devo นะครับ มีกล้องมองหลังโลโก้ 2.8 ครบหมดเลยนะครับ หลังคาตัวนี้จริงๆมันแกะออกได้นะครับ มันเป็น wrap เป็นสีดำมานะ แต่ว่ามันจะมาจากโรงงานนั่นเองนะครับ พอมันถึงอายุการใช้งานตามปีอะไรของเขาอะ มันก็จะต้องมีการ maintenance ใหม่นะครับ ตัวหลังคาสำหรับใครที่กำลังเลือกซื้อ Toyota ที่เป็น Black Top นะครับ อันนี้ผมก็แจ้งให้ชมให้ฟังตามจริงนะครับ เพราะว่าผมก็ศึกษาข้อมูลมานิดนึงนะครับ หลังคาจริงๆแล้วมันก็เป็นสีขาวนั่นแหละเพียงแต่ว่าศูนย์ Toyota นะครับเขาไป wrap เป็นหลังคาสีดำมานะ นี่นะครับ ตัวภายในของเจ้า TRD Sport นะครับ มีถาดยางให้ด้านหลังนะครับ พร้อมโลโก้ Fortuner ตัวเบาะจะเป็นดำแดงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ TRD นะ ทุกอย่างจะเป็นดำแดงหมดนะครับ ตัวเบาะยังเป็นเบาะแขวนเหมือนเดิมนะครับ เป็นเบาะแขวนเหมือนเดิม ก็คือแขวนขึ้นไปตรงนู้นนะครับ มีแอร์ด้านหลังนี้2จุดตรงกลาง2นะครับ ข้างหน้า4 ตัวฝาท้ายนะครับเดิมๆนะ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักอาจจะสกปรกบ้างนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ นี่นะครับน็อตเดิมๆนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพอเป็น TRD จะมีไฟตรงนี้ขึ้นมานะ เวลาเปิดปุ๊บแล้วไฟมันจะส่องลงพื้นนะ มันจะเห็นตอนคืน แล้วก็ ตัว TRD มีลำโพง sub bass ดอกที่ 10 มาอยู่ข้างหลังนะครับ ไฟตรงนี้มันเขาเรียกว่าไฟ ambient light หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าผม ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าปุ่มสวยๆ ไม่มีถลอกนะครับ ใครสนใจนะครับตัว TRD 2.8 นะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 คันนี้เลขไมล์59,000นะครับ เลขไมล์59,000 ตัว TRD ขับ 2 นะครับ ไมล์59,000นะครับ สวยๆเลยคอนโซลอะไรก็จะเป็นเหมือนกันกับคันเมื่อกี้นะครับ คือจะต่างกันแค่ตรงเนี้ย มันจะไม่มีปุ่ม ที่ ปรับโหมดขับ2ขับ4อะไรต่างๆนะครับ แต่ผมก็มองว่าเหลือๆแล้วนะช่วงวิทยุช่องวิทยุอะไรต่างๆ ก็จะเหมือนกันในตัวขับ4เลยนะครับ ภายในเหมือนกันเหมือนกันหมดทุกอย่างแค่ไม่มีชุดเกียร์ 4แค่นั้นเองนะครับ เข้าใจง่ายๆ ไม่มีชุดเกียร์ 4แค่นั้นเองนะครับ ตัวเบาะทรงสปอร์ตดำแดงเหมือนกันนะครับ คันเกียร์ครอบ Kevlar นะครับ มีโหมด Eco และ Power Mode เหมือนกันเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันนะครับ ไฟ LED ด้านบนนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ1,200,000นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตรงไหนมีร่องรอยนะครับ เก็บงานให้หมดนะครับ1,280,000เท่านั้นเองนะครับสำหรับ Fortuner TRD Sport Evo สีขาวคันนี้นะ ยังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ดูจนจบนะครับหรือติดตามช่องอยู่นะครับ ก็ผมมีรถสวยๆมาอัปเดตทุกวันนะครับ วันนี้ก็ต้องฝาก 3 คันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดจะซื้อรถ PPV นะครับ ป้ายแดงนะครับ ผมอยากให้ดูคลิปนี้ก่อนเพราะว่ารถนะ 2.8 ขับ 2 2.8 ขับ 4 นะครับ 2.8 ขับ 4 เหมือนกันแต่คันนี้เป็นตัวแบบเป็นตัวธรรมดานะครับ คันนี้จะเป็น TRD Sport Evo TRD Sport Evo เหมือนกันนะครับ ก็ลองติดตาม นะครับ ได้ผมมีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกวันนะครับ นี่มีรถสวยๆ ใครอยากได้รถดี รถเดิม รถสวยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ บริษัทเราเปิดมานานมากกว่า 20 ปีนะครับ สนใจรถรุ่นไหนโทรเข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ